เฮ้ย วันนี้เราได้ของมาเต็มเลยเอามาดูของกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ เราสั่งของไปเยอะมากเลยนะ อ้วนว่ะ ต้องวิ่งต้องออกกำลังกายนะ อืม โอ้ย เฮ้ย ฮ่อ J คืออะไร ใช่ S สาม S ไม่หมายความ จ่าย นี่ นี่เป็น power bank ว้าว อย่าถามเลยว่ามาทำอะไร <laughs> เอามา ฟิง เฮ้ยอันนี้เราดูสวยกว่าว่ะ เออ อันนี้สวยกว่าจริงๆอะเนี่ยนี่ นี่ นี่ เฮ้ย ลายสวยใช้ได้อยู่ โอเคเลยอะ สมแล้วล่ะครับ ใครเป็น เอฟ ซี มอยดุ๊กดิ๊กก็ เอาไปเลยชิ้นหนึ่งดีไหม <laughs> โอเค ขอบคุณนะครับ